การที่เราอยู่ใน safe zone มันปลอดภัยนะ แต่มันไม่ก้าวหน้า พอเราไปแบบถามคนอื่นๆ เขาก็จะมีคำพูดกับเรามาประมาณว่าแบบไปไม่รอดหรอก ไม่มีใครไปรอดสักคน เราไม่มั่นใจเลยว่าถ้าเรามาทางเนี้ยมันจะดี ที่เราเปิดร้านสองอาทิตย์แรก ไม่มีใครเลยนอกจากฝน พอมาพอจนแบบร้องไห้แบบหลายรอบมาก ก็รู้สึกว่าเหมือนเราขอเงินเขามามาทิ้งเลย แต่หลังจากสองอาทิตย์นั้นถัดมาคือได้เต็มๆเลย แล้วก็คืนทุนภายในแบบประมาณเดือนครึ่ง
ยอดขายพีคสุดต่อเดือนเป็นหลักแสน สูงสุดคือขายข้าวโพดวันละหนึ่งร้อยห้าสิบโล
แรงบันดาลใจคอนเซ็ปต์ทุกอย่าง อย่างแรกเลยคือข้าวโพดแหละ เราอยากทำให้มันเพิ่ม value เพิ่มมูลค่าให้มันเนอะซึ่งพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้มันเปลี่ยน แต่ก่อนนะเขาอาจจะแบบกินเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความอร่อย แต่ตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคอ่ะมันคือถ่ายรูปก่อน ต้องคอนเทนต์ก่อน ต่อให้ของมันเป็นยังไงไม่รู้ว่าแต่ฉันต้องได้รูปก่อน อย่างนั้นแพ็กเกจเราต้องสวย ทุกอย่างเราต้องดึงดูด แล้วก็ตอนนี้สายแบบชีสอะไรอย่างเงี้ย ขนมที่ burn ชีส ดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราเอามาแบบ burn ไฟไหมเพราะรู้สึกว่าเวลามีไฟอ่ะคนน่าจะแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเมนู double cheese ค่ะ อีกหนึ่งเมนูขายดีค่ะ คือจะเอาชีสไปผัดด้วย แล้วก็ burn on top ด้วยชีสอีกรอบหนึ่งแล้วก็ burn ไฟ ที่เป็น signature เลยอ่ะจะเป็น double cheese ค่ะ แล้วก็ตัวข้าวโพดไฟลุกก็คือจะเป็นตัวที่ เอาชีส on top ข้างบน แล้วก็เป็นไฟลุก burn ชีสข้างบน ราคาเริ่มต้นถ้าฝักเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทถ้วยเนี่ยจะที่ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็จะมีแตกต่างราคาไปอะแล้วแต่ท็อปปิ้งทุกซอสต้องบอกว่าทำเองหมดเลย ทั้งบาร์บีคิวหม่าล่าเนยกระเทียมคือทุกอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว on top ชีสอีกรอบหนึ่งเรารู้สึกมันยังไม่จุกพออ่ามันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชีสจุกๆ ยอดขายพีคสุดต่อเดือนเป็นหลักแสนค่ะ วันแรกอาจจะแบบ สิบ โล สูงสุดคือขายข้าวโพดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล
ประมาณจันทร์ถึงพฤหัสอะไรเงี้ยอ่ะหมื่นต้นๆ แต่ถ้าแบบศุกร์เสาร์ที่คนเยอะมากก็อาจจะแบบว่าเลยไปนิดนึงสองกว่าๆนิดๆอะไรเงี้ย วันแรกที่ขายได้สามร้อยบาทที่เราเปิดร้านเงี้ยสองอาทิตย์แรกไม่มีใครเลยนอกจากฝนถึงขนาดที่ว่าต้องมานั่งขีดว่าแบบโอ๊ยไปแล้วหนึ่งฝักโอ๊ยหนึ่งฝักแล้วเขาไม่ได้ซื้อเป็นถ้วยอ่ะเขาซื้อในราคาฝักเราขายสิบฝักเงี้ยเราได้ประมาณแบบสองร้อยห้าสิบ สามร้อยอ่ะขาดทุนขาดทุนเยอะมากสมมติเราลงทุนของไป ห้าพัน แต่เราขายได้สามร้อยมันยังไม่พอค่าที่ยังไม่พอค่าแรงหรือเป็นเพราะเราหาเรื่องเองจริงๆเป็นนักข่าวอ่ะก็มีกินมีใช้ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินี่หว่าจะมาหาเรื่องเหนื่อยทำไมวะเหมือนเราขอเงินเขามามาทิ้งเลยอะไรเงี้ยพี่ชายก็พูดมาเลยว่าเขาให้เวลาอีกสามวันถ้าสมมติว่ามันไม่ดีขึ้นกว่านี้เขาให้เอาออกกลับไปทำนักข่าวเหมือนเดิม มันมีลูกค้าเขามาซื้ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาถ่ายเขาก็เหมือนเอาไปลงแล้วก็มีคนอ่ะส่งมาให้เราเยอะมากเลยแบบเฮ้ยนี่ร้านเธอหรือเปล่านี่แบบเออเนี่ยเห็นในโซเชียลนะอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นอ่ะคนเข้ามาซื้อแบบตามในโซเชียลนั้นอ่ะเยอะมากต้องขอบคุณพี่คนนั้นมากๆอ่ะเรียกว่าพี่คนนั้นคือเป็นคนที่แบบคลอดเราออกมาให้โลกโซเชียลเห็นนะเรารู้สึกว่าถ้าเรายังไม่ร้องออกมาว่าแบบพอทุกอย่างพักอะไรเงี้ยมันคือยังไปต่อได้ เดือนนี้เข้าเดือนที่ หก ค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขา จะมีที่จอร์จแฟร์ค่ะ แล้วก็ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ก็มีตลาดอินดี้ดาวคะนอง แล้วก็มีที่ตลาดเทพประสิทธิ์ค่ะ อยู่ที่พัทยา ของเราอะแค่จอร์จแฟร์อย่างเดียว ส่วนอีก สามที่อะเป็นแฟรนไชส์ของเรา สิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมเลยถ้าสมมติคนอยากทำธุรกิจอ่ะเขาต้องมีเรื่องเงินอยู่แล้วแหละ มันเป็นสิ่งหลักที่สามารถเอามาเป็นเรื่องรองได้อ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดีในการเปิดร้านอ่ะคือกำลังใจของเราอ่ะการที่เราก้าวออกมาจากที่ไหนที่หนึ่งที่มันเป็น safe zone ก้าวมาเจอในที่ที่เราต้องแบบรับความเสี่ยงตลอดเวลา มันก็ค่อนข้างที่จะต้องรับมือตลอดเวลาทำธุรกิจอ่ะต้องพร้อมคือจิตใจมากกว่า ราคาเริ่มต้นอ่ะที่ เก้าพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย จะได้วัตถุดิบที่จำเป็น อุปกรณ์ที่จำเป็นอะไรเงี้ยไป คุณไม่ต้องหาวัตถุดิบที่จำเป็นอื่นๆ เราจะหาให้คุณ แล้วก็ชุดรองมาเนี่ยจะเป็น หมื่นเก้าพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่จำเป็น วัตถุดิบที่จำเป็น แล้วก็มากกว่า เก้าพันเก้าร้อย หรือบางคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยแต่ฉันอ่ะไม่อยากต้องไปหาอะไรแล้วนะ ฉันแบบขี้เกียจไปหาเคาน์เตอร์ ฉันขี้เกียจไปหาเตานั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย จัดให้เลยได้ไหมได้ อันนี้มีแต่อันนี้จะอยู่ในเซ็ต สี่หมื่นเก้าพัน ก็คือจะแตกต่างกันออกไปแบบแล้วแต่รายการว่าได้มากได้น้อยได้ครบไม่ครบอะไรเงี้ย ฝากร้านฟู่เฉิงข้าวโพดไฟลุกด้วยนะคะ อยู่จอร์จแฟร์นะคะ ล็อก ไอ สิบแปด ใครอยากเปิดประสบการณ์นะคะข้าวโพดที่ธรรมดาแบบไม่ธรรมดานะคะ ก็มาที่จอร์จแฟร์ล็อก ไอ สิบแปด ได้ค่ะ แล้วก็มีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะก็อินดี้ดาวคะนองค่ะ แล้วก็ตลาดนัดเทพประสิทธิ์พัทยานะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปชิมที่นั่นได้เลยค่ะ